นี่คือหูฟังเกมมิ่งอีกรุ่นเลยนะครับที่ผมถูกใจมากๆ และที่ผมชอบใจเลยเขามีไมโครโฟนจิ๋วครับ ซึ่งสามารถเอามาเชื่อมต่อกับหูฟังเพื่อใช้งานเจ้าตัวไมโครโฟนได้ง่ายๆแบบนี้เลย กับหูฟังเกมมิ่ง plextone rx5 ครับ เปิดกล่องมาเจอกระดาษบอกฟังก์ชันครับ และสติกเกอร์อนิเมะและตัวหูฟังจะถูกเก็บอยู่ในกระเป๋าอย่างดีนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเจอคู่มือแบบละเอียดครับ มีพวกจุกยางสำรองมาให้เปลี่ยน และนี่คือ OTG USB ตัวไมโครโฟนสามารถปรับยืดหยุ่นได้อิสระ ส่วนถ้าจะใช้ไมค์ก็แค่เสียบไปตรงหูฟังแค่นี้ก็เป็นการเชื่อมต่อแล้วครับ และนี่คือตัวหูฟังครับ เป็นแบบ in-ear นะ และเขาดีไซน์ออกมาให้ใส่กระชับหูมากครับ ใส่แล้วไม่เจ็บใช้กันยาวๆได้เลย ส่วนอันนี้ใช้ปรับโหมดและลดเพิ่มเสียง สายเชื่อมต่อเป็น Type C ครับ หรือจะใช้ OTG USB เพื่อต่อกับคอมก็ได้ เวลาใช้หูฟังอยู่เราสามารถชาร์จแบตไปพร้อมกันได้ครับ โดยการเสียบสายชาร์จไปตรงนี้เลยครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกมากครับ เอาไปฟังเพลงถือว่าเสียงดีมากครับ เดี๋ยวลอง test ไมค์กันดู ฮัลโหล test สวัสดีครับ อันนี้คือเสียงจากไมโครโฟน plextone rx5 นะครับ ทุกคนว่าเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ โอเคหรือเปล่าฮะ เสียงไมค์คือดังแล้วก็ชัดมากครับ เอาไปเล่นเกมหรือคุย Discord กับเพื่อนถือว่าโอเคเลย สุดท้ายครับ นี่คือหูฟังที่มาพร้อมกับไมโครโฟนที่ตอบโจทย์กับสายเกมมิ่งได้ดีเลยทีเดียว